เล่งผม อยากแดดเนาะพี่น้องเนาะ แดดในจังน้อย เขากำลังงาม สะท้อนแสงเนาะ สะท้อนแสงนะครับ สะท้อนแสงกับเบิ่งบ่งามเลย <laughs> นะครับนะครับเขากำลังงามกำลังเขียว นี่ครับนำ เอารถออกมา เลาะเบิ่งที่เพียงแค่นี้จะก่อนนะครับเนาะ ครับขอบคุณอะไรครับสวัสดีครับ เล่งผม อยากแดดเนาะพี่น้องเนาะ แดดในจังน้อย เขากำลังงามนี่ก็ประมาณสี่โมงครับ สี่โมงก็แดดร้อนจัดเลยนะพี่น้อง อ่ะขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องแค่นี้ก่อนเด้อนี่ก็ประมาณสี่โมงครับ สี่โมงก็แดดร้อนจัดเลยนะพี่น้อง อ่ะขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องแค่นี้ก่อนเด้อ สะท้อนแสงเนาะ สะท้อนแสงนะครับ สะท้อนแสงกับเบิ่งบ่งามเลย <laughs> นะครับสวยความงามของเขา ปลาเขาปลาน้ำเนี่ยนะ โอ้รถประจำตำแหน่งก็จอดอยู่คนละ ครับของปลาเขาไปฝาก พี่ฝากน้องเขาห่มเนี่ยจักหน่อย นะครับ เขาห่มกัน ก็อยากเมือดเนาะ เอานะครับ แค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ ขอ ยึดพี่น้องเบิ่งนะครับ จะเป็นจังใด <laughs> ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องปองปายที่ แวะเข้ามาเบิ่งมาชมความสวยความงามไปฝาก ครับ นะครับพี่น้องเบิ่งนะครับ จะเป็นจังใด <laughs> ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องปองปายที่ แวะเข้ามาเบิ่งมาชมให้เบิ่งหน้าคืองามแท้สนุก เขากำลังงามเนาะพี่น้องด้านนี้ก็เขียวนะครับบ่สามารถจะหันไปได้ มันเพราะว่ามัน สะท้อนแสงเนาะ สะท้อนแสงนะครับ สะท้อนแสงกับเบิ่งบ่งามเลย <laughs> นะครับ ต้องฟ้าก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาเอาความสวยความงามไปฝาก ครับ นะครับเอา ยอด ยังก็ความสวยความงามของปลาเข่าไปฝาก ครับเอาความสวยความงามของฝากก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาของปลาเข้าไปฝาก พี่ฝากน้องเขาห่มเนี่ยจักหน่อย นะครับ เขาห่มกัน ก็อยากเมือดเนาะ เอากันประมาณสี่โมงครับ สี่โมงก็แดดร้อนจัดเลยนะพี่น้อง อ่ะขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องแค่นี้ก่อนเด้อ นะความสวยความงามของทุ่งไร่ทุ่งนา นะเดี๋ยวนี้ มาทางนี้ก็สวยครับ นี่ก็สวยทางนี้ก็สวย เนาะ ความสวยความงามนี่แหละไป ให้จีเพียงแค่นี้จะก่อนนะครับเนาะ ครับขอบคุณอะไรครับสวัสดีครับ ให้เบิ่งหน้าคืองามแท้สนุก เขากำลังงามเนาะพี่น้องด้านนี้ก็เขียวนะครับว่าสามารถจะหันไปได้ มันเพราะว่ามันจีเพียงแค่นี้จะก่อนนะครับเนาะ ครับขอบคุณอะไรครับสวัสดีครับ ให้เบิ่งหน้าคืองามแท้สนุก เขากำลังงามเนาะพี่น้องด้านนี้ก็เขียวนะครับว่าสามารถจะหันไปได้ มันเพราะว่ามันของปลาเข้าไปฝาก พี่ฝากน้องเขาห่มเนี่ยจักหน่อย นะครับ เขาห่มกัน ก็อยากเมือดเนาะ เอาสวยความงามของเขา ปลาเขาปลาน้ำเนี่ยนะ โอ้รถประจำตำแหน่งก็จอดอยู่คนละ ครับ ให้เบิ่งหน้าคืองามแท้สนุก เขากำลังงามเนาะพี่น้องด้านนี้ก็เขียวนะครับว่าสามารถจะหันไปได้ มันเพราะว่ามันพี่น้องเบิ่งนะครับ จะเป็นจังใด <laughs> ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องปองปายที่ แวะเข้ามาเบิ่งมาชมให้เบิ่งหน้าคืองามแท้สนุก เขากำลังงามเนาะพี่น้องด้านนี้ก็เขียวนะครับว่าสามารถจะหันไปได้ มันเพราะว่ามัน สะท้อนแสงเนาะ สะท้อนแสงนะครับ สะท้อนแสงกับเบิ่งบ่งามเลย <laughs> นะครับเล่งผม อยากแดดเนาะพี่น้องเนาะ แดดในจังน้อย เขากำลังงามสวยความงามของเขา ปลาเขาปลาน้ำเนี่ยนะ โอ้รถประจำตำแหน่งก็จอดอยู่คนละ ครับ ต้องฟ้าก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาของปลาเข้าไปฝาก พี่ฝากน้องเขาห่มเนี่ยจักหน่อย นะครับ เขาห่มกัน ก็อยากเมือดเนาะ เอาเนาะ แวะเข้ามาเบิ่งมาชมให้กันนะ เบิ่งถ่ายวิวถ่ายยังไงเบิ่งนี่แหละ นะครับทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาต้องฟ้าก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมานะความสวยความงามของทุ่งไร่ทุ่งนา นะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสี่โมงครับ สี่โมงก็แดดร้อนจัดเลยนะพี่น้อง อ่ะขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องแค่นี้ก่อนเด้อเนาะ แวะเข้ามาเบิ่งมาชมให้กันนะ เบิ่งถ่ายวิวถ่ายยังไงเบิ่งนี่แหละ นะครับทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา สะท้อนแสงเนาะ สะท้อนแสงนะครับ สะท้อนแสงกับเบิ่งบ่งามเลย <laughs> นะครับเล่งผม อยากแดดเนาะพี่น้องเนาะ แดดในจังน้อย ครับเขากำลังงามเล่งผม อยากแดดเนาะพี่น้องเนาะ แดดในจังน้อย ครับเขากำลังงาม สะท้อนแสงเนาะ สะท้อนแสงนะครับ สะท้อนแสงกับเบิ่งบ่งามเลย <laughs> นะครับ นะความสวยความงามของทุ่งไร่ทุ่งนา นะเดี๋ยวนี้มันแดดเนาะพี่น้องเนาะแดดแล้วก็ มันก็เอา ยอด ยังก็ความสวยความงามของปลาเขาไปฝาก ครับเอาความสวยความงามที่เพียงแค่นี้จะก่อนนะครับเนาะ ครับขอบคุณอะไรครับสวัสดีครับ นะครับ แค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ ขอ ยึดเล่งผม อยากแดดเนาะพี่น้องเนาะ แดดในจังน้อย ครับเขากำลังงามพี่น้องเบิงนะครับ จะเป็นจังใด <laughs> ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องปองปายที่ แวะเข้ามาเบิงมาชม มาทางนี้ก็สวยครับ นี่ก็สวยทางนี้ก็สวย เนาะ ความสวยความงามนี่แหละไปให้ต้องฝากก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาที่เพียงแค่นี้จะก่อนนะครับเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ นะครับ แค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ ขอ ยึดความสวยความงามไปฝาก ครับ นะครับ ต้องฝากก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาพี่น้องเบิ่งนะครับ จะเป็นจังใด <laughs> ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องปองปายที่ แวะเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ แวะเข้ามาเบิ่งมาชมให้กันนะ เบิ่งถ่ายวิวถ่ายยังไงเบิ่งนี่แหละ นะครับทงไห้ทงหน้าเฮาความสวยความงามไปฝาก ครับ นะครับจีเพียงแค่นี้จะก่อนนะครับเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ เล่งผม อยากแดดเนาะพี่น้องเนาะ